สวัสดีครับ เดี๋ยวหิมมาถามเมืองปู ในวัดแห่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิให้ โชคให้ลาภตัวใดเนาะครับ เพื่อไปเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับเนาะ ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปรับไปส้มน้ำกัน ก่อนที่ไปรับไปส้ม ไปกินน้ำต้มกันเห็นบ่ ไปกินยาน้ำต้มกัน ก่อนที่เขาไปหาปูมากินน้ำต้มกัน น้ำยาไหมหมอบอกไงพุ่นน่ะ
หอมห่วยๆ
ขายหวนโอ้ย ไปตักใส่แก้ว มีโอ้มีกระบวย กระบวยตัวเนาะ
กระบวยตัก
นี่กระบวยตักกินเนาะครับท่านผู้ชมมาเบิ่ง ก่อนจะไปหาปูมากินยาต้มก่อนเนาะครับเนาะ กินยาต้มหมอบอกไง สวัสดีครับ มาขอโชคขอหมานน้ำปูเนาะครับเนาะ เพื่อไปเสี่ยงดวงเบิ่ง ใกล้โค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม
เนี่ย มันเป็นไง เห็นว่าฝาอยู่เนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่ง แล้วฟังนำกันเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวปู่เพิ่นเขียนให้อยู่เนาะครับเนาะ
อ้าว เลย จังซี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
อันงวดที่แล้วนี่ปู่อันงวดที่แล้วอันเข้าบ่ครับ
โอ้ยงวดที่แล้วบ่แม่น
งวดที่แล้วงวดที่แล้วหลุดบ่ครับ
หลุดเบิด
ครับ
ผ่าน
อันนี้เด้อัน นี่เด้ปู่อันนี้ตัดเอาบ่นี่
อันฝันผู้ฝัน
อันปู่ฝัน
โอ้
ปู่ฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าไปอิหยังล่ะไปเขาเจ้าเอิ้นไปบวงสรวงพวกพญานาคได้ขี่งูสองตัวว่ะ
ขี่งูสองตัวติครับ
ขี่งูสองตัว ขี่ข้ามน้ำมาเลย
ครับ
อันนี้ฝัน
อันนี้ความฝันเนาะครับเนาะ
ความฝัน
อ๋อ อันนี้
กูก็เลยตีเป็นน้ำเจ็ดพระน้ำแปดพระน้ำเก้าน้ำแปดน้ำเจ็ดไปสิตัว
ครับ
<laughs> ขี่งูข้ามแม่น้ำมาเลย โอ้ ไปนำกันสององค์พระ ก็เลย
งูก็เป็นเจ็ด
ก็เลยเขียนจังซี่ล่ะให้
ครับ
<laughs>
ต้องเขียนอันนั้นเนี่ย ต้องมีต้องตัดเลนต้อง78 76มันบ่ปู่
จักแล้ว
ต้องตัดเลนเอาแล้ว
เขียนบ่เป็นมีแต่เขียนตรงๆให้เรา
โอ้ปู่เขียนตรงๆให้แล้วเนาะ
ก็ถือว่าถือ
ถือ อันบ่ถือก็แล้วเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะ
มันต้องมีผิดมีถูกมั่ง
มันบ่ใครอยู่ดอกช่วงนี้
อ๋อ
โอ้
มี 6 8 87ก็มีตัวนี้ตัวเนาะปู่เนาะ
เออมีแค่นั้น
มีตัวนี้แล้วคันว่าเราตัดเลน
เป็น อันนี้ฝันดอก
อืม
คันเพิ่นให้เพิ่นบอกเป็นตัวรถอยู่ในกลุ่มอยู่ในวัดเฮา
ได้ครับ
คันเพิ่นให้ว่าคันเพิ่นให้อีหลีเพิ่นให้เป็นตัวรถ
คันเพิ่นให้เพิ่นก็ให้ตรงๆโลดติ
เพิ่นให้เป็นโตเล่นบ่ครับ
อืม
อันนี้มันเหมือนอันนี้มันฝันไปเลยตีไปซื่อๆดอก
โอ้ อ๋ออันนี้ปู่ฝันเนาะเอาก็
ว่าได้ขี่งูสองตัวข้ามแม่น้ำมาเราก็เลยเอาว่าสนอก มาหอดส่งหอดวัด
ก็ตามความฝันเนาะครับเนาะ
อันนั้นผู้ตีเบิ่งซื่อดอกคือโยมสิตีจังไดก็ตีเอา
ครับ
มันตัว
อ๋อ นี่เนาะครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นฝันว่าขี่งูสองตัวเนาะครับ ปู่เพิ่นตีออกมาเป็น687กับ77เนาะครับเนาะ บาดนี้ก็มาตัด ออกเป็น6887เนาะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ได้ครับ
แต่ก่อนนั้น
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แม่แดงแล้วเพิ่นมาไม่ออกแดงเพิ่นมาทายต้นนั้นบักต้นมะม่วงต้นนั้นมันออกเนี่ยละ855
โอ้
58
ออก85เข้าตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลยเด้ต้นม่วงต้นเดือนมันบ่เป็นท่าแล้ว
ครับ
เพิ่นตัดงาตัดหยังหรอก
โอ้ไปตัดงาเนาะครับเนาะ
ตัดงาออก
โอ้ไปตัดงานออกแล้วบ่
เที่ยวเท่เนาะ
ตัดแขนตัดขา
ตั้งแต่ ยังบ่ตัดมันเข้าหั่นบ่ครับ
มันเข้าไปดิ
ครับ
มันมาตลอดที่ยาแดง
ครับ
เนี่ย ความเสียเนาะ
ครับความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา
แล้วแต่บุญแต่วาสนาผู้ใดมีเนาะปู่เนาะ
ครับแล้วแต่บุญ
ไป
อืม
นี่เงินเทวดาเนาะเนี่ย
เป็นผู้วาสนาบ่มีผู้ใดซื้อ
<laughs> เงินเทวดา
อืม
จนสิได้เงินเทวดา
ครับ
อืม
กระบองแรกสร้างเนาะครับ
เทวดา
กระบองแรกสร้างว่าได้ยากอยู่เดะ
ช่วย สิได้รางวัลที่หนึ่งช่วยสิได้ตัวหน้าตัวหลังมันสิเป็นธรรมดาบ่คันบ่มีบุญมีบ่ได้
ครับ แม่นอยู่ครับ แต่สองตัวก็ยากเนาะครับเนาะแต่สองตัวก็ยากอยู่
นะ
ผู้ใดมีดวงมีวาสนาก็จั่งได้ มันก็ถูกยากอยู่ดอก
แต่กี่ไก่หมด หลานเพิ่นมาหาถามหลวงพ่อจันทร์เพิ่นไปแล้วกูเพิ่นฝันดู หลวงพ่อจันทร์เพิ่นไปอยู่สมเด็จ เดี๋ยวนี้ กลับบ้านเพิ่น หมดตาน้อยคนหนึ่งเป็นผู้หาแสวงหาแนว
ครับ
<laughs> ขยายออกไป
มดนี่เป็นหลานแม่นบ่ปู่
หลาน สู้กัน
ลูกแม่ป้ากอง อันนี้ก็ <laughs> อัน
เอาอัน
ที่ตาหลาน
นี้ก็ เออ
อันนี้ก็
ลูกตาหลานเพิ่นบอกทุกฟังอยู่
อันนี้ก็ร้านด้วยกันตัวครับปู่
พากันไปทายถ้ำ
เออ อันนี้ก็ร้านประกอบคือกันเลยติ
อันนี้ผมกับร้านประกอบเลยครับ
เออบ่จักอยู่ แต่ว่าตาข่อยมันบ่ค่อยเห็นคักเครื่องแดดส่องสิมันเป็น
โอ้
อืม
ตา
โอ้ปูบ่ไปบ่ได้ไปลอกตาบ่
บ่ได้ไปหรอก
บ่ หรอกมันคันไกลๆเห็นอยู่พุ่นเห็นหน้าชัดอยู่อันใกล้ๆจังซี่บ่ชัดปานใดพวกมันว่า
อ๋อ
บ่ตัดแว่นมาก็บ่ใส่จักเที่ยมันบ่สิ้นบ่ทันได้สิ้น
แม่นอยู่ ไปลอกคือกันนะปู่นี่ก็บ่เห็นตาบ่เห็นคือกันน่ะไปลอกนั่นจังได้เห็น
ไปลอกคือกัน
เออก็ดีนะ
ลอกข้างหนึ่ง
มันเป็นพวกโรคเบาหวานพวกโรคความดันนี่มันอยากเป็นหรอกมัน
อืม
ครับ
อยากเป็นตามัว เป็นกระซ้ามันบ่แล้ว
แต่ยามันคือว่าน่ะ
แต่ว่ามันเดี๋ยวเห็นช่วงไกลๆเดี๋ยวเห็นช่วง3เมตร4เมตรนี่เห็นชัด ช่วงไกลๆจังซี่กันแดดส่องมาจังซี่แล้วมันอยากมัว
อืม อ๋อ
มันบ่เห็นชัด
บ่เห็นไผนอกจากแต่สิได้ยินเสียงติ
เออ เอาสั่นตัวเนาะเออ
ครับครับ
เอา
นี่เนาะครับเลขปู
หามันโศก
เขียนให้ปูเพิ่นว่าขามโศกว่าซั่น
อ่าหาโชคหาหมาน อันนี้
ปูเพิ่นบ่เว้าปูบ่เว้าหลายเนาะครับเนาะเพราะปูเพิ่นเขียนให้แล้วเนาะครับเนาะความฝันของปู
พอได้กินได้ทาน
อืม
687กับ77เนาะครับปูเพิ่นเขียนให้นะครับ
อืม
68 87เนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันโดน ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพารวยนะครับแล้วเริ่มกดติดตามนะครับนะ
พอได้ไล่ เฮ็ดโบสถ์ เพิ่น สร้างโบสถ์ของเพิ่นสร้างวิหารของเพิ่น
ครับ
จ้ะ
สร้างโบสถ์
บ่ได้เฮ็ดได้สร้าง
สบาย
เออเอามาถวายให้ ถวาย ท้ารวดท้ารวด
โอ้
อันนี้ทั้ง
นะครับ ปู่วัดป่าผู้รักษาเพิ่นเอามาถวายเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
เทียน วางเงินทอเทียน
วังทอดเทียนเนาะครับเนาะ